สวัสดีครับรายการบันทึกแทนพูดวันนี้เรามาบันทึกที่แม่น้ำปัตตานีตอน กลางหัวค่ำแล้วนะครับเข้ากลางคืนแล้วนะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับที่เห็นอยู่ก็คือเรือ โดยสารรับจ้างทั่วไป ในแม่น้ำปัตตานีครับ เรามาบันทึก บรรยากาศแม่น้ำปัตตานี ในยามค่ำคืนให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันครับ นี่ครับทางโน้นก็คือ แม่น้ำปัตตานีที่ มุ่งหน้าไปสู่ใจกลางเมืองปัตตานีครับ สะพานแสงไฟนั่นคือสะพานสูงนะครับสะพานเฉลิมพระเกียรติ หรือที่ชาวบ้านปัตตานีเรียกสะพานสูงครับเนื่องจากสูงมากนะครับ ให้เรือประมงขนาดใหญ่นี้สามารถแล่นลอดไปได้นะครับ เรือประมงนะครับจอดอยู่ท่าเรือ ก็จะมี แสงไฟ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นบ้างนะครับ ทางด้านนี้มุ่งหน้าไปสู่ทะเลอ่าวไทยครับ ด้านนี้ก็จะมีเรือประมง ขนาดใหญ่จอดอีกเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องบันทึกไว้สัก สิบนาทีว่าจะมีเรืออะไรผ่านมาทางเราหรือไม่นะครับในยามค่ำคืนครับ นี่ครับด้านนี้ด้านไป ทะเลอ่าวไทยนะครับ ไม่มีเรือเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้าน ฝั่งทางด้าน ที่มุ่งไปสู่ ใจกลางเมืองปัตตานีนะครับผมเห็นแสงไฟ ในแม่น้ำปัตตานีนะครับดูซิว่าเป็นเรืออะไรมาทางเรานะครับ ก็ยังไม่มีเรือใดๆผ่านมาทางเราเลยนะครับ รอดูกันต่อไปครับ ตอนนี้ดูชัดแล้วนะครับมีเรือประมงขนาดใหญ่ หนึ่งลำนะครับกำลัง แล่นมาทางเรานะครับโดยมุ่งหน้าไปสู่ ปากอ่าวปัตตานีทะเลอ่าวไทยนะครับ เรามาดูด้วยกันครับ นี่ครับไฟจ้าๆนี่ครับ เห็นชัดไหมครับผมมองดูแล้วนะครับเริ่มเห็นแล้วนะครับ เรือประมงขนาดใหญ่กำลังแล่นมุ่งหน้าสู่ทะเลอ่าวไทยครับท่านผู้ชมครับ คลื่นของเรือลำนี้ทำให้เรือเราโคลงเคลงเลยนะครับ ก็ขอให้ ชาวประมงบนเรือ ประสบแต่ความโชคดี ได้ปลาได้ปูเยอะๆนะครับ ก็เห็นใจนะครับบางที ทำงานหนักครับบนเรือผมเคยคุยกับคนเรือนะครับบอกทำงานหนักมากนะครับบนเรือ ทั้งวันทั้งคืนนะครับต้องแบ่ง เวรกันพักผ่อนนะครับ สู้กับคลื่น เพื่อการอยู่รอดนะครับได้ปลามาขาย แบ่งสรรปันส่วนกันนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับไปแล้วครับ ใกล้ลับตาเราแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ครับบันทึกแทนพูด ที่แม่น้ำปัตตานียามค่ำคืนนะครับเพิ่งหัวค่ำนะครับ สิบเก้านาฬิกาครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ